ได้ยินผมไหม คือผมใช้แท็บเล็ตในการอัดนะ โอเคไหม อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็เหมือนคลิปพายุวันนั้นนะ ซึ่งผมจะบอกว่าข่าวร้ายก็คือ อย่างที่ผมบอกไปในชุมชน ซึ่ง ลืมเตือนเลย ใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยห้ามเลื่อนผ่านนะ ผมขอร้องในเรื่องนี้จริงๆ เพราะว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันตัดต่อยากนะ คลิปนี้อาจจะไร้การตัดต่อนะ คือมากลับมาติดตามผมก่อนนะ ขอร้อง คือทุกคนดูนะ ผมโดนไวรัสกิน คือโทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนผมเล่นกับเพื่อนเพื่อนอยู่อะจอมันก็ดับ และพอผมจะปัดขึ้นใหม่ใช่ปะนี่มันเป็นแบบนี้ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนติดตามไปก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เนี่ยแล้วปกติถ้าโทรศัพท์ปกติเนี่ย ถ้าจอจะดับเนี่ยแตะแล้วมันได้นะแต่อันนี้ไม่ได้ นี่มีปุ่มฉุกเฉิน เนี่ย แล้วผมไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรอ่ะ